แฟนคลับเริ่มทยอยมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยแล้วกันครับผม เอฟ ซี หนังกลางแปลงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับโอ้แฟนคลับนันทวันมาเยอะมากครับนี่เดินสายมาจากระยองชลบุรี แล้วก็กรุงเทพ ร้านค้าก็มาเต็มแล้วครับ ดูครับบรรยากาศสดๆ ช่วงประมาณ อ่าสี่โมงกว่านะครับ นี่ถือว่าเป็นการรวมหน่วยส่งท้ายปีนะครับ สุดยอดมากครับ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยแล้วกันครับ ที่จ้างมารวมหน่วยถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอารถปั่นไฟมาแล้วครับ เครื่องปั่นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชมครับ ว่าวันนี้เราใช้เครื่องปั่นกี่กิโล วันนี้เราใช้บริการทาง เอ็น วี พี สุพรรณบุรีนะครับ ในด้านกระแสไฟ เจ้าประจำที่วิ่งกับนันทวันนะฮะวันนี้มาในหกล้อนะครับ ทีมงานกำลังต่อกระแสไฟนะครับพี่น้อง
เอาเอาไปเก็บเส้นยังไม่ใช้ เอาไปไว้ในรังเราเลยนะ เดี๋ยวนู่นน่ะที่หวานแก
นี่ฮะ
โอ้โห
พี่ที่วิ่งประจำกับทีมงานนันทวันครับ
เอาหวัดดีบองขาวเครื่องปั่นมาแล้ว
เครื่องปั่นมาแล้ว เยี่ยมมาก
เครื่องปั่นผลไม้บ่
ปั่นผลไม้ไหม
ปั่นไอติม
<laughs> วันนี้ใช้เครื่องปั่นกี่กิโลครับ
สองร้อยครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบ
สองร้อย
เอสพี
อ่าบองดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เนี่ยมาดูทีมงาน เอ็น วี พี นะครับผมณัฐวุฒิ พาวเวอร์ สุสุพรรณบุรีครับ
พอไหม
เครื่องปั่นวันนี้สองร้อยยี่สิบหรือว่าสองร้อยครับ
สองร้อยยี่ เค วี เอ ครับ
สองร้อยยี่นะครับพี่น้องนี่ครับตัวนี้นะเป็นทีมงานที่วิ่งกับนันทวันประจำนะครับ
วิ่งขยะวิ่งขยะ
แต่ว่าห่างหายกันไปเพราะโควิดนะครับ งานของนันทวันถูกพักถูกเลื่อนก็เลยทางทีมงานก็ไม่ได้ไปวิ่งด้วยก็พักนะฮะวันนี้มีโอกาสใช้บริการของ เอ็น วี พี ณัฐวุฒิ พาวเวอร์นะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี ขาประจำครับ วิ่งกับนันทวัน มาดูว่าทีมงาน พร้อมลั่นแล้วหรือยังนะฮะตอนนี้กำลังเดิน สายไฟนะครับอู้ หลายเส้นมากครับ รู้สายไหนเป็นสายไหนแล้วพี่น้องนะ วันนี้กระแสไฟจัดเพิ่มแน่นอน บ้านบ้านบ้านเบอะเลย จะภาพกีตาร์ตัวออยเนี่ย เอฟ ซี เริ่มทยอยมาแล้วครับผม พร้อมหรือยังครับคุณฝน ผมพร้อมเต้นแล้วครับคืนนี้
เหรอ
ผมจะเต้นให้แอดมินเสือถ่ายผมลงช่อง YouTube ดูว่ายอดวิวมันจะถึงล้านไหม
จริงบ่ จับมือจับมือจริงบ่
เดี๋ยวผมต้องต้องไปหาอะไรมาโดบก่อน
บ่
โดบกับผมไหม
ตอนต่อไป
เอาเลยเอาเลย
วันนี้จะทำหน้าที่อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
วันนี้ผมมีทีเด็ดเหมือนกัน
ไหน
แต่ผมยังไม่บอก
จะคอยชม
ผมยังไม่บอกหรอก
ตอนไหน
บอกวันพรุ่งนี้
อ๋อ
<laughs> อ่ะบรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับผม นี่กำลังขมักเขม้นอยู่นะครับ โอ้วันนี้ทำไมเอฟสันมาเยอะมากเลย เย่ออกกล้องออกออกออกช่องผมหน่อยครับ พี่มาจากไหนครับนี่
มีโอ้ยแม่กรม
เย้เม่นบอก
เฮ้ยแม่กรม
ยี่อย่าพูดอย่างนี้
นี่แม่กรม
เดี๋ยวเขารู้หมดยี่ว่าเราเป็นคนกรุงเทพนะ
ผมผมไม่ใช่คนสุรินทร์ผมคนกรุงเทพ ผมคนกรุงเทพด้วยเนี่ย
ยี่จริงบอก
เฮ้ยคนกรุงเทพคนกรุงเทพ
ยี่
บ้านอยู่ไหน
อยู่อยู่ไหน
บ้านอยู่คลองเตยบ้านอยู่คลองเตยบ้านอยู่คลองเตย
ลาดพร้าวไหมอยู่ <laughs> โอ้ขอบคุณพี่ทั้งสองนะครับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นันทวันนะครับเนี่ย
มาจากสามพรานสามพราน
สามพรานครับผม อยู่อยู่สอดแจ้งไหมมัน สอดแจ้งไหม
ตอนเที่ยงครับ ผมอยู่ถึงเที่ยง อยู่ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง อ๋อเที่ยงเลย
เก็บจนว่าเก็บของเสร็จ
อ๋ออ่าครับอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ โอ้นี่ใครครับทำไมคุณมายืนปล่อย ควันอะไรอย่างนี้ฮะ
ผมมาจาก ประเทศนอก
ประเทศนอกประเทศไหน
อ๋อประเทศ ประเทศฝรั่ง
โอ้คุณนี่
มาติดตามนะ
ผมยอมคุณแล้วผมยอมคุณคนเดียวเนี่ยในหน่วยนันทวันผมยอมคุณคนเดียวเนี่ย คุณไปทำอะไรทำไมได้ได้สาวๆเยอะกว่าเขาผมถามหน่อยทำผม
อันนี้
จะไปทำทำมั่ง
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้
คุณแจกสูตรผมหน่อยวะ
ไม่ได้
ว่าคุณทำไมมันหวงอะไรอย่างนี้ฮะ
สูตรหากินยาก
ผม ผมก็อยากได้แบบคุณบ้างนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ทีมงานรุนเรียมากเลยครับมาดูครับนี่ ใครนี่ ตายเตราเดอร์ผู้จัดการ ผู้จัดการมี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ผู้จัดการเปิดเพลงแล้วก็เต้นไปด้วย
ไม่ได้ครับหนักหนัก
<laughs>
เดี๋ยวเมียที่บ้านจะอายเขา
ยี่ ไม่เป็นไรหรอก เอฟ ซี เขาคอมา วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับผม
อาการอาการตึงๆยังครับ
กำลังจะตึงครับ ฝากฝากผมแม่ยายผมลืมผ้าห่มครับผม
โอ้ยอยากจะนับมัวชงายเนอะ นี่มาคุยกับพี่ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นี่ดั้งเดิมเลย มาตั้งแต่ตอนไหนครับพี่
มาตั้งแต่เที่ยงคืน
เฮียรุ่งสวัสดีครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง
โอ้ อ๋อมามาพร้อมหน่วย
มาพร้อมหน่วย
อ๋อ
มากับรถหน่วยมากับพี่รถ
ครับผม นี่ครับ
มากับรถหน่วยไม่ได้มากับรถลิฟต์
เย้ อะไรมาลิดลิดออกช่อง YouTube จังไรยังเลยนะคุณ
ใครรุ่งมองดำเด็กเด้อดู
เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ เดี๋ยวถ่ายถ่ายของทาเกรุ่งเลย
เจทานมองดำกัน
นี่
ขอบคุณครับ
พี่รุ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับบางรำ
นี่เจ้าของรถสิบสองล้อนะครับนี่คนนี้ครับนี่
มองดำโต
ผู้ที่ออกแบบ
บอลได้ตะกี้
ให้กับทีมงานนันทวันนะครับ
ครับผม
มาถึงตอนไหนครับ
มาถึงช่วงประมาณ ชั่วโมงหนึ่งละ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ชั่วโมงหนึ่งละ
ครับผม
พอดีไปทานข้าวอยู่
อ๋อ
มาให้กำลังใจครับผม
ครับผมเพราะทีมงานก็ไปพักที่บ้านบ้านพี่รุ่งเมื่อวานเนาะ
ใช่ครับเมื่อวานไปที่บ้าน
นะครับแล้วก็ออกมานี่ต่อ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่รุ่งมากครับผมครับสวัสดีครับนี่ฝากไว้ด้วยครับพี่รุ่งทางซิ่งนะครับอยู่อยู่ที่ไหนนะพี่รุ่ง
ครับ อ่าลาดหลุมแก้วครับปทุมธานีครับผม
อ่านี่
ฝากร้านด้วยนะครับฝากเพจด้วยครับผม
ครับผม ครับผมอ่าขอบคุณมากครับ เอาฝากผู้จัดการด้วยครับ <laughs> นี่ครับสนุกสนานครับบรรยากาศทีมงานของนันทวันนะครับ ดูครับ ต้องใช้น็อตตัวนี้เลยนะขัน
ยิ่งกว่า จงอาง
แล้วก็พันอ่า
ลงกระถาลงกระถาดีเด้อ
ของผมเช็คแล้วเด้อคนคนละเส้นให้
แจ๋วเลยครับ เอาแล้วคุณมารูนเรียอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
มาช่วยเขาจับเสากล้องครับ
คุณคุณคุณมาจากไหนครับนี่คุณมาจากไหนเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์ครับ
โอ้คุณเป็นคนบุรีรัมย์บ่ ทำไมคุณพูดรอเรือไม่ชัดเลย
ผมไม่คนทุกที่ครับ
ฮะ ทำไมคุณพูดรอเรือไม่ชัดคุณเป็นคนบุรีรัมย์อ่ะ
คนสุรินทร์ คนสุรินทร์
ยี่
คนกรุงเทพคนกรุงเทพ
<laughs>
คุณจะมีแฟนทุกจังหวัดไม่ได้นะ
โอ้เอฟสันมาตั้ง นะมาดูเอฟสันก่อนนะ กระเทือนแน่นอนครับพี่น้องบีดแปดสิบใบ อืม อ่ะ ผมพาชมบรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงลองเสียงเดี๋ยวค่อยให้ชมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็จอยี่สิบหกเมตร ตู้เบสข้างละสี่สิบใบ นะฮะ โอ้นี่แจ๋ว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 ครับน้อง บรรยากาศนู่นครับ พ่อค้าแม่ค้ามาเต็มแล้วครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็มาแล้วฮะ โอ้นี่ใครนี่ YouTube ช่องอะไรครับนี่
สวัสดีครับ YouTube ช่องช่องอะไรดี
คุณคุณอยู่ช่องอะไรนี่
อำนวย Channel ครับ
ทำไมคุณได้เสื้อหนึ่งดีไซน์มาใส่ครับนี่
อ๋อก็ฉลองแสน sub ครับผมก็เลยให้มาครับ
โอ้ฉลองแสน sub โอ้ทำไมผมไม่ได้กับเขานะ
เอฟ ซี ครับผมเอฟ ซี
ทำไมผมไม่ได้กับเขานี่
โอ้
ผมเป็นลูกกำพร้าเหรอ
ลูกกำพร้า
โอ้หยาบจะน้ำโอ้ทำเสื้อมายังไงผมไม่ได้เนี่ย
เออต้องไปถามต้องไปถามผู้จัดการครับตรงนั้น
อย่างนี้มันต้อง โอ้แย่ครับแบบนี้แย่มากเลย อ่ะมาดูเดี๋ยวพาไปดูลำโพงที่นันทวันใช้นะครับ ตอนนี้ป้าพืชกำลัง
เนี่ย ใส่เสื้อเดียวกันอะ
ป้าพืชกำลังจะทำพิธีไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ อ๋อมาเจอคุณอาร์ตตรงนี้อีกแล้วอู้ นี่ครับดอกที่นันทวันใช้นะครับเป็นของ Triple X นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว โอ้โห แม่เหล็ก สุดยอดมาก แจ๋วเลยครับ นี่ครับ ขุมกำลังก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ป้ายไฟของ Triple X นะครับ ใส่ไฟตรงพื้นที่ ดีเจซาบะด้วยนะครับ เพิ่มความสว่าง แฟนคลับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เย้ <laughs> มีคนแอบถ่ายด้วย โอ้นี่ครับเสื้อแฟนพันธุ์แท้ครับ เสียเสียดายแต่บองดำไม่มีตังค์ซื้อกับเขาเนี่ย แย่มากเลยเนี่ย อุ้ย สงสงสัยต้องไปหาเงินต้องต้องต้องไปยืมยืมตังค์เอฟแอดมินแอดมินใหญ่แล้ว <laughs> เสื้อเสื้อตัวไหน โอ้เขา เอฟ ซี เขาทำให้ผมไม่มีตังค์ทำเองหรอก <laughs> ไหน เขาเขามาเตะบอลหรือเปล่านี่ สงสัยก็ สงสัยเขามาเตะบอลนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมช่วงลองเสียงนะครับว่าจะสะเทือนขนาดไหนครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตบตีเฮ้ย ดาวเลีย